NinNai Channel
ดีค่ะตอนนี้เราของช่อง NinNai Channel
วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ
ไม่ปอดค่ะ
อ้าวไม่บอก วันนี้
ไข่
จะมารีวิวคลิปทำไข่ดาวนะคะแต่ไหน
แกะให้หน่อย
ดูก่อนไหนโชว์ก่อน นี่ของพี่ปิงของนินนินและของเจ้านายอยู่ไหน
ปันหน้าเลย
ไข่ดาว เย้ แกะกันเลยค่ะ
แกะให้หนูหน่อยแกะให้น้องหน่อยแม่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 น้องหนู
ให้พี่ปิงฉีกให้นี่ไงให้พี่ปิงฉีกให้ ให้ป๊าแกะให้ป๊าวิ่งไปให้ป๊านัดฉีกให้ลูกหน่อย
บ้าบ้าแกะหน่อยแม่แม่น้อง
นี่พี่ปิงแกะออกมาก็จะมีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เดี๋ยวเราของนินของนายก่อนอันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องแกะปอแปะใส่ลงไปก่อน
ใครทำ แกะไม่ได้
นายแกะปอแปะลูก นายแกะปอแปะปอแปะปอแปะอยู่ไหน
ขันนอน
นี่ปอแปะอยู่นี่ นี่ปอแปะ
เพื่อนเพื่อนแกะมาไปให้หน่อย
เดี๋ยวเราแกะปอแปะกัน นี่พี่นินกับพี่ปิงก็จะเทเม็ดปอแปะลงไปเลยนะคะ
พี่เป็นทางโหดนะคะ
อันนี้พี่ปิงเทเลยลูก โอ้ยนิน <laughs> เอานิน นินหน่อย
โอ้ยนี่เป็นสีชมพูนี่เป็นสีเหลือง
สมหน้าอดเลยนะนิน
ต้องไม่เป็นไรเอาแค่นี้ได้ขอคุณแม่
พี่ปิงคราวนี้นะคะ เราก็จะเทไข่ดาวลงไป อ้าว <laughs> พี่นิน ดูของพี่ปิงดีกว่าเพื่อนๆพี่ปิงเทไข่ดาวลงไปโอ้ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม
ตะหลิวเขาแอบตะหลิวมาด้วย
ได้ยินเสียงไหมเอาให้ป้าแกะให้ให้ป้าแกะให้
เขาแอบตะหลิวมาให้ด้วย
พี่ปิงกับพี่นินลองกินเลยค่ะ หรือว่าจะทอดก็ได้นะทอดกลับได้นะมันจะกลับแบบทอดได้นะ
เอาแอบเอาไปจิ้มขันเจ้านาง
นี่อย่าทำของนายดิลูกของนายนี่เอานินกินของนินโอ้พี่ปิงกลับด้านแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ปิงกับพี่นินจะชิมให้ดูนะคะ
จิ้มแค่นี้กลับแล้ว เฮ้ย เรียกไปทำอะไรเนี่ย
เอาตะหลิวเอาตะหลิวอันนี้ของใครนี่ตะหลิวพี่ปิงตะหลิวพี่นินไปไหนอะลูกนี่ไงที่มือหนูไงกินดิเอาน้องนายไปกินกับป๊าเลยครับ อันนี้ของพี่นาย
เพื่อนโดนแน่
ไปพี่นายไปกินกับป๊า พี่ปิงชิมเลยค่ะพี่นินชิมเลยค่ะ
โอ๊ยไม่ได้กับได้ไข่กันนะคะ
กินเลย มันยังดังอยู่เลยนะ
นอนนอนดัง
ไหนของน้องดังเหมือนกันเหรอคะ
เปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวใช่ไหมลูกเปรี้ยวมันจะเป็นรสโคลานะ
ตอนนอน
น้ำช้อนน้องอ่ะ
เจาะไข่แดงก่อน
ปีทอง
นี่ดูเจาะไข่แดง ไม่เอาหนูไม่อยากเจาะมันสวย
หรออ้าวกินเลย
ไม่เอาให้มันตูดก่อนมันยังไม่ตูดเลย
สุกแล้วค่ะ
ทำไมจุดตอนให้มันไหม้เลยจะกินแบบไม่ไหม้ไปเลย
เอาเหรอ พี่ปิงแม่ว่านะใช้มือเลยนะ เอาช้อนนะ <laughs> ทีเดียวได้เลยนะ พี่นายรสชาติเป็นไง
นั่นดอ
แปะใส่มือ
เก็บไว้ให้เป็น
ใหม่
พี่ปิงกินแล้วนะเอาพี่นายเอาช้อนใหญ่เลยเหรอ แล้วพี่นินน่ะ
เอาอีก ช้อนเล็กจุ๊บ
พี่นินช้อนเล็กอ่ะกินเลยค่ะ
กับได้
พี่ปิงกินนะอร่อยไหมคะ
เราคุยกับเบนไม่ใช่คุยกับนายเอาโนเน่
กินปะ เป็นไงพี่นิน
ไม่เพื่อน
เอาทิ้งเลยของพี่นินน่ะ
แปะ
ปอแปะมันดังกรอบเลยนะพี่ปิง
เพื่อนดูนี่อ้าวไข่เลย
ไข่เพื่อนๆพี่นินทำไข่แดงตก เฮ้ยนินไม่กิน นายนินเด๋อ
เพื่อนดูไข่เลยเพื่อนไข่แดงหายเลย
พี่ปิงกินจะหมดแล้ว ทำไมอ่ะ
พี่เนนแอบกินไข่แดง
เหลือแต่ไข่ขาวแล้ว พี่นายเป็นอะไร
แบบเอาจิ้มปอแปะ
หมดแล้วน้องเอาไปกินแล้วโหดูน้องดีน่าสงสารน้องไปนั่งทำอะไรคนเดียวนะ
นะ
อ๋อพี่ปิงกินหมดแล้วพี่ปิงมันรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวๆแต่กลิ่นมันเหมือนข้าวโพดกับข้าว
หรอ แล้วพี่นินน่ะ ปิดคลิปดีกว่าอย่างนั้นน่ะไปกินขนมอีกดีกว่า บ๊ายบายค่ะอย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel นะคะพี่นินบ๊ายบายเร็วเอาพี่นายจะฆ่าพี่นิน บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง NinNai Channel อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ
ขอกินให้ดูนิดนึง น้ำมันเหมือนน้ำ ไม่ต้องใช้หลอดเลยไม่ต้องใช้ช้อนเลย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ